โอ้โห โหดร้ายเกินไป พวกเราที่อยู่ในภูเขามีดและทะเลไฟ ผู้ชายที่ออกมาจากที่นั่น การทำความสะอาดแผลก็จะร้องเสียงดังเหมือนหมู ดูพอหรือยัง น่าสนใจหน่อย ต้องการความช่วยเหลือไหม ถ้าจัดการแผลแบบนี้จะติดเชื้อ ถังน้ำมันของคุณมีปัญหา ถังน้ำมันนี้ซ่อนเร้นมาก คุณค้นพบได้อย่างไร ถูกไล่ออกจากบ้าน คุณหนูปลอมที่ตกอับ ห้าน่าสนใจหน่อย เจ้าลูกเต่า คุณเลื่อนการนัดบอร์ดวันนี้อีกแล้ว ใช่ไหม คุณจะทำให้ฉันโกรธตายหรือ สาวดีๆแบบนี้ คุณยังไม่สนใจเลย คุณไม่ชอบจริงๆหรือ หนุ่มๆ สบายใจเถอะคุณยาย รสนิยมทางเพศของหลานคุณ ปกติมาก ตรวจสอบข้อมูลของเธอ ใช่ ขอแสดงความเสียใจต่อเรื่องของคุณลุงเซิน ยังมี คุณไม่ต้องลงไปเขาแล้วกลุ่มเทียนจี้ตรวจสอบพบ
天气查到还有
คุณยังมีพี่ชายอีกคน
只要进行
เพียงแค่ทำการปลูกถ่ายไขกระดูก
医治就能。
ก็จะรอดชีวิต
爷死因查的怎么样？
สาเหตุการตายของคุณปู่ ตรวจสอบเป็นอย่างไรบ้าง
没有
ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่เกี่ยวกับครอบครัวเซิน
但跟事情脱不了
หลบไม่พ้นความสัมพันธ์ จริงๆแล้ว
爷的身体一直是我在
ร่างกายของคุณปู่ เป็นฉันที่ดูแลมาตลอด
天地
ใช้สมบัติแห่งสวรรค์และโลก
怎么
จะตายอย่างกระทันหันได้อย่างไร
你想办法杀掉我这个哥哥？
เธอหาวิธีหามันให้เจอ พี่ชายคนนี้ของฉัน
我得
ฉันต้องรักษาชีวิตนี้ไว้ เพื่อล้างแค้นให้คุณปู่
我不用。行。
ได้ แต่หัวหน้าของสมาคมเอสในช่วงนี้
不过最近S 在找你
กำลังตามหาคุณเพื่อล้างแค้น
他一向
เขามักจะลึกลับเสมอ
查不到
ไม่สามารถตรวจสอบตัวตนที่แท้จริงได้ เธอระวังตัวหน่อยนะ
你小心有命
ถ้ามีชีวิตก็ให้เขามา
接下来去哪儿？
แล้วต่อไปจะไปที่ไหน
要不要回地下城？
จะกลับไปที่เมืองใต้ดินไหม
那帮老家伙
พวกผู้เท่านั้น
都挺想你，
ต่างก็คิดถึงเธอมาก
我得留在这，
ฉันต้องอยู่ที่เมืองหลวงพรุ่งนี้ยังต้องไปโรงเรียนโอ้
明天还得上学。哟，什么学还得
เรียนอะไร ยังต้องให้คุณป้าทำเอง
奶奶您亲自。
ไปเรียนด้วยตัวเอง
我答应你，
ฉันเคยสัญญากับคุณปู่
读完大学。
ว่าจะเรียนให้จบมหาวิทยาลัย สื่อสาร ไฟฟ้า จริงๆแล้วน้องสาวของฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่คิดเลย ในเหตุการณ์เรืออับปางเมื่อปีนั้น ผู้รอดชีวิตไม่ใช่แค่ มีแค่ฉันคนเดียว ตอนนั้นฉันยังมีน้องสาวอีกคน สมาคมตอนนี้ตรวจสอบได้แค่ น้องสาวของเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่อยู่ที่ไหนแน่ ฉันยังไม่ทราบ ฉันจะช่วยเธอหาต่อไป ยังไงก็ต้องหา ไม่ขาดอันนี้ เธอกำลังหาอีกแล้ว หัวหน้าของเมืองผีใต้ดิน ไม่ใช่ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิง เธอเป็นคนขี้ขลาด เธอนี่มันคนบ้านนอก กล้าทำให้เราเสียหาย กระโปรงของคุณหนูเซิน เธอรู้ไหมว่ากระโปรงนี้ ราคาเท่าไหร่ ขายเธอก็ยังไม่พอชดใช้ ฉันไม่มี คือเซินหยุนโหยว เธอคงไม่อยากจะบอกว่า เป็นหยุนโหยวเอง ที่ชนเข้าไปเองใช่ไหม ก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ฉันเห็นว่าเธอกลัว เต้นในงานเลี้ยง แพ้ให้กับหยุนโหยวของเรา ถึงได้ตั้งใจทำให้เสีย อยากจะชนหยุนโหยว เจียวเจียว อย่าพูดแบบนี้เลย ฉินฉินไม่ใช่คนแบบนี้ ฉันเห็นว่าเธอใจดีเกินไป ถึงถูกพวกคนบ้านนอกกลั่นแกล้ง ฉันบอกเธอ ถ้าเธอไม่ขอโทษหยุนโหยววันนี้ คุกเข่าขอโทษ ก็อย่าหวังว่าจะออกไป สุนัขดีไม่ขวางทาง กล้าด่าฉันว่าเป็นสุนัข เช้าตรู่ที่นี่เห่าเสียงดัง ถ้าไม่ใช่สุนัขเธอคืออะไร ฉันเห่าไปเรื่อย ชัดเจนว่านี่คือคนโง่คนนี้ แกล้งหยุนรั่ว แกล้ง เธอเซินหยุนทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้ามีที่ไหนบ้างที่บาดเจ็บ กลับเป็นนักเรียนคนนี้ มือยังทะลอกเลย พี่สาว ฉันรู้ว่าคุณถูกไล่ออกจากบ้าน อารมณ์ไม่ดี แต่คุณก็ไม่สามารถเพราะเหตุนี้ มาหาเรื่องฉันได้ ใส่ร้าย ที่นี่มีการเฝ้าระวัง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ตรวจสอบดู ที่แท้เธอคือ ที่ถูกตระกูลเซินไล่ออก ลูกสาวปลอม เซินหยุนรั่วยังบอกว่าเธอจะตกต่ำไปอยู่ในสลัมแล้ว นี่ก็ดูไม่เหมือนนะ เปลี่ยนแปลงแนวคิดใหม่และการแสวงหาวิทยาศาสตร์ พี่สาว ฉันรู้ว่าคุณมีความเครียดในใจ ถ้าคุณไม่สามารถทนได้จริงๆ ก็ให้คุณตีฉันเถอะ คุณก็ไม่สามารถใส่ร้ายฉันได้ ฉันจะทำให้คุณพอใจ แล้วคุณล่ะ ขอบคุณคุณ เจ้าเซียนเซียน คุณอย่าคิดว่ามีเป่ยจินอวีคอยสนับสนุนคุณ คุณก็จะเก่งมาก คุณสองคนก็แค่คนจนสองคนที่รวมตัวกัน งานเลี้ยงรวมตัววันพรุ่งนี้ คุณแพ้อย่างแน่นอน ดี งั้นก็เดิมพันกันเถอะ ใครแพ้ ใครจะต้องคุกเข่าร้องเรียกบรรพบุรุษ
吴姐，
พี่สาวหมอ
刚才真是谢谢你。
เมื่อกี้ขอบคุณมากนะแต่ในการแข่งขันครั้งหน้า
要是下回比赛输了怎么办呀？
ถ้าฉันแพ้จะทำยังไงดีเธอไปกระโดดก่อนให้ฉันดูหน่อย
你先跳一下，我看。
เพราะ
这是
นี่คือรุ่งอรุณของเซียนหยวน
你也喜欢学院老师，
เธอก็ชอบอาจารย์เซียนหยวนเหรอ เธอเป็นไอดอลของฉันเลยนะ
他可是我的偶像呢。
น่าเสียดาย
可惜4 年前昙花一现后，他消失了，
3 ปีก่อนหลังจากที่เธอปรากฏตัวชั่วคราว เธอหายไป
再没有在荧幕上见过他。
ไม่เคยปรากฏบนจออีกเลย เคยเห็นเธอ
有人说他去世了。
มีคนบอกว่าเธอเสียชีวิตแล้ว
那我现在先战胜了，
งั้นตอนนี้ฉันถือว่าฟื้นคืนชีพเหรอ
开始吧。
เริ่มกันเถอะ
这不比水月
นี่ไม่สู้ของเซินหยุนรั่ว
吗？
แมวสามขา สวยกว่ามาก
手前伸，
ยื่นมือไปข้างหน้า
手打横，
มือขนาน
头抬高，
ยกหัวขึ้น
转。
หมุน ไม่คิดเลย เจ้าเฉียนเฉียนคนจนแบบนี้ กลับกระโดดได้ดีขนาดนี้ แพ้ให้กับคนชั้นล่างแบบนี้ แน่นอนว่าจะถูกพวกนั้น ลูกสาวคนรวยหัวเราะจนตาย ไม่ได้ งานเลี้ยงรวมตัวพรุ่งนี้ ฉันต้องไม่แพ้อย่างเด็ดขาด ชื่อหยานะ หยานะ เธอมีคนที่ชอบจริงๆแล้วเหรอ รีบพากลับบ้านให้คุณยายดูหน่อย เวลายังไม่ถึง กลัวว่าจะทำให้เด็กสาวตกใจหนีไป ท่าน นั่นดูเหมือนคุณเป่ย สบายใจเถอะ ภายใน1 ปี จะพาไปหาคนหนึ่งให้ท่านแน่นอน ลูกสะใภ้กลับบ้าน จอดรถ มังกร A99999 เพื่อนนักเรียนตัวน้อยรอฉันอยู่หรือเปล่า ที่นี่ฉันมีขนมหวานพอดี รสชาติใหม่คือมะม่วง ลองชิมดู รสชาตินี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น เพิ่มวิชากันเถอะ ถ้าขนมหมดแล้ว ฉันจะนำมาให้คุณอีก ไม่ผิดหวังที่เป็นประธานบริษัท มีทัศนคติในการขายตลอดเวลา ขอบคุณ เด็กสาวนี่ก็ง่ายที่จะทำให้พอใจ ฝนกำลังจะตกแล้ว ให้ฉันส่งคุณกลับเถอะ ระวังบนถนนนะ ท่าน ที่นี่คือเหนือเมฆ การตรวจสอบเงินทุนซื้อบ้านมากกว่า 10,000 ล้าน คุณเป่ยอาศัยอยู่ที่นี่ ช่างเป็นคนที่ร่ำรวยและมีอำนาจจริงๆ ลูกสาวคนรวยปลอม เด็กสาวนี่เริ่มไม่ธรรมดาแล้ว ว่าแต่ หัวหน้าในเมืองใต้ดินชื่อผี มีข่าวอะไรไหม ขอบเขตแคบลงแล้ว คนนี้ดูเหมือนจะอยู่ในจักรพรรดิ ดีมาก มาชนมือฉันมาแล้ว แจ้งให้ทราบต่อไป เพียงแค่พบผี ไม่ว่าจะตายหรือมีชีวิตอยู่ จับได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ใช่ พี่สาวหมอกระโปรงตัวนี้จะไม่แพงไปหน่อยเหรอ ไม่แพง นี่คือราคาที่ถูกที่สุดแล้ว เดิมที่มีอีกไม่กี่ตัวที่แพงกว่า ไม่รู้ว่าไปทิ้งที่ไหน ยังมีเวลาอีก15 นาที อย่าเสียเวลา ฉันจะพยายามให้เต็มที่ ดี มีรายการมากมาย ก็มีแค่นี้ที่ดูได้ การแสดงบินของอาจารย์เซียนเดือน ความยากไม่ธรรมดาเลย กระโดดได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้ว ทักษะก็เพียงพอ การเคลื่อนไหวก็ดูราบรื่น แต่มันเหมือนกับติดอยู่ในกล่อง สวยก็สวย แต่ไม่มีความมีชีวิตชีวา การเต้นครั้งถัดไป รุ่งอรุณ ยังมีการเต้นของอาจารย์เซียนเดือน เริ่มรู้สึกตื่นเต้นแล้ว คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันเป็นผู้ลงทุนในงานเลี้ยงครั้งนี้ นักลงทุน เกิดอะไรขึ้น เสียงอะไร นี่มันสถานการณ์อะไร ขอโทษทุกคน เครื่องเล่นมีปัญหา ทำให้เทปเสียหาย เจ้าหน้าที่กำลังซ่อมแซมอยู่ เวลาซ่อม ยังไม่แน่ใจ หยุนโหยหยุนฉี พระเจ้ากำลังช่วยคุณอยู่ ครั้งนี้อันดับหนึ่งแน่นอนคือคุณ ไม่น่าใช่หรอก เธอนี่โชคร้ายเกินไปแล้วนะ อุ๊ยยังไงก็คนจนคนนี้ ก็ไม่มีใครเขาหรอก เฉินหยุนโหยวเต้นได้ดี ไม่ไป ลงไป วงจรเครื่องเล่นไฟไม่หมดแล้ว ไม่กี่ชั่วโมง ซ่อมไม่ได้นะ สัก2-3 ชั่วโมง คงไม่สามารถให้พวกเขา คณะกรรมการไปรอหรอกนะ พวกนั้นเป็นผู้นำในเขตทั้งนั้น ใครพูดว่าเธอไม่มีดนตรีประกอบ นักเรียนคนนี้เข้ามา ทำให้ยุ่งเหยิงทำไม ออกไป อุปกรณ์ดนตรีของพวกคุณ ก็เป็นของสำเร็จรูปใช่ไหม ทำไม คุณต้องการดนตรีประกอบแบบสดหรือ งั้นคุณย้ายเปียโนเองเถอะ เราไม่มีเวลาหรอก คุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ ฉันจะจัดการเปียโนเอง ลงไป คุณไป เริ่มกันเถอะ ถึงกับมีคนสามารถเลียนแบบเพลงของอาจารย์เซียนหยวนได้อย่างสมบูรณ์ ช่างน่าชื่นชมจริงๆ แม้แต่ตัวอาจารย์เซียนหยวนเองมาที่นี่ ก็อาจจะไม่ได้เล่นได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ ท่าทางการเต้นของนักเรียนคนนี้ ก็สวยงามไม่แพ้กัน ทั้งอารมณ์และทักษะก็เพียงพอแล้ว แทบจะเป็นการรวมพลังที่แข็งแกร่งเลย ไม่คิดว่าเจ้าเจียวเจียวคนจนนี้ เต้นได้ดีขนาดนี้ ดีกว่าหานยุนโจ เต้นได้ดีกว่าเยอะ พวกคุณพูดอะไรอยู่ พวกคุณตาบอดเพราะขี้หรือไง หยุนเล่อโจ อย่าฟังพวกเขาพูดมั่ว ดี เยี่ยมมาก ฉันประกาศการเริ่มต้นของเจ้าเซี่ยเซี่ยคว้าอันดับหนึ่ง ไม่คิดเลย เป่ยจินอู มีความสามารถขนาดนี้ เพลงเริ่มต้นนี้ แต่ต้องเล่นด้วยกันสี่มือ จะเป็นไปได้ยังไง เป่ยจินอูตั้งแต่เด็กจนโต ทำอะไรก็ไม่เก่ง อันดับหนึ่งในการกิน ฮึ ฉันคิดว่าเธอเป็น แอบใส่แทร็กดนตรี หยุนโจ อย่าไปสนใจคนที่ไม่มีความรู้พวกนี้ เจียวเจียว ฉันไม่ได้โกรธ ฉันแค่รู้สึกว่า เพื่อนนักเรียนเจ้าเซี่ยเซี่ย โชคร้ายเกินไปแล้ว ตอนข้างหน้า เสียงดีมาก ดันเสียตอนถึงเธอ ยังดีที่มีพี่สาวอยู่ คุณใจดีเสมอ พี่สาวออกจากบ้านเซิน หลายปีมาแล้ว โชคยังดีขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะลำโพงเสีย เธอจะมีได้ที่ไหน โอกาสที่จะได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ความหมายของคุณคือ ลำโพงเป็นของเป่ยจินอวี ที่ทำให้เสีย ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น พี่สาวต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ฉันก็เข้าใจได้เหมือนกัน คุณใจดีเกินไป เป่ยจินอวีคนนี้ ผู้หญิงใจดำ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ เป่ยจินอวี ทั้งหมดเป็นเพราะคุณน่ารักคนนี้ ทำให้ฉันแพ้เจ้าเสียนเสียน ของแบบนี้ ถ้าคุณไม่เมตตา ก็อย่าโทษว่าฉันไม่ยุติธรรม การแสดงที่น่าตื่นเต้นมาก แค่ ฉันอยากถามคำถามหนึ่ง มือของคุณยังโอเคไหม ไม่ได้เล่นนานเกินไป สุดท้ายก็เป็นการเล่นสี่มือ ข้อมือแพลง ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ทานยาเสร็จแล้ว ให้รางวัลเป็นลูกอมหนึ่งชิ้น ฉันสามารถเอาหมูน้ำตาลได้ เป็นคนที่ทำให้ดีได้ไหม ดูเหมือนจะใช่ เสร็จแล้ว ขอบคุณ ฉันไปเอาลูกอมในรถ รอฉันสักครู่ ทำไมเขาถึงดีต่อฉันขนาดนี้ ทั้งทานยาและให้ลูกอม ก็คือเธอทำลำโพงเสียโดยเจตนา คุณหมายความว่าอะไร เป่ยจินอู คุณตั้งใจที่จะเจ้าเซียนเซี่ยขึ้นเวทีเมื่อไหร่ทำลายลำโพง แล้วคุณก็จะสามารถขึ้นเวทีได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดดเด่นมากเลยนะ คุณเป็นอะไรใน2 วันนี้ ท้องไม่ดี เอาสมองออกไป คุณพูดว่าอะไร ปากว่างก็ไปเลียโถส้วม อย่ามาพูดจาไร้สาระที่นี่ คุณ ปากของนักเรียนเป่ยจินอู ก็ร้ายเกินไปแล้ว เลียแค่คำเดียวก็ทำให้ตายเองได้ เป่ยจินอู คุณที่ถูกตระกูลเซินไล่ออกมาเป็นลูกสาวปลอม กล้าตีฉันได้ยังไง ตีเถอะ ยังต้องเลือกวันอีกเหรอ ไป ตามฉันมา พาไปดูว่าใครคือข้าตบตัวจริง มีอะไร พูดดีๆนะ นั่นเซียนเซีย เป่ยจินอู ใช่ไหม ตั้งใจทำให้เครื่องเล่นเสียจริงๆ แล้วก็เพื่อแย่งความสนใจของคุณ เป่ยจินอู มีฉันอยู่ คุณอย่าหวังว่าจะโดดเด่นกว่าฉัน พี่สาว คุณรีบไปขอโทษนักเรียนเซียนเซีย ขออภัยเถอะ คุณก็ไม่สามารถเพื่อทำตัวเด่นเกินไป เกือบทำให้คนอื่น ให้คุณซี่ซี่อับอายต่อหน้าคนอื่น พี่หมอกไม่ได้ทำแบบนั้น อย่าพูดมั่วซั่ว ถ้าวันนี้ไม่ใช่ ถ้าพี่หมอกอยู่ที่นี่ ฉันคงอับอายไปนานแล้ว คุณมีหลักฐานไหม ฉันมีพยาน พยานที่คุณพูดถึง คือเขาหรือเปล่า